ผืนนี้สีเหลืองรหัส 42สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสีเหลืองอยากได้ผ้านะคะ ไปตัดผ้าถุงอยากได้ผ้าไปตัดเป็นชุดมินิเดรสอยากได้ผ้าไปตัดเป็นกระโปรงเฉดสีเหลืองอยู่แล้ว รับรหัส 42 ได้เลยค่ะ รับรหัส 42 ได้เลยทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ สามารถนำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะนำไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยคุณลูกค้าคะเนื้อผ้าฝ้ายนุ่มมาก เนื้อผ้าฝ้ายนุ่มมากคุณลูกค้าคะแล้วก็เป็นงานผ้าไทยกัดลาย เป็นงานลายไทยที่มีความสวยชัดมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นนุ่มมีกระเป๋าค่ะนุ่มมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะ มูลค่า 50 บาท แถมให้ฟรีอีก1ใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้รหัส 42 ได้อีก 10ผืนได้อีก 10 ท่านค่ะคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะ อยากให้นุ่มจัดเป็นเซตให้ อยากให้นุ่มนะคะ จัดเป็นเซตให้ใช่ไหมคุณลูกค้าบอกว่านะคะ เอาเซตเอานำนะคะ ผ้าไหมสีพื้นนะคะ มาจัดเซตให้หน่อย 990 บาท 990 บาทนะคะสำหรับผ้าพื้นคุณลูกค้าเลือกได้นะ อยากได้เป็นสีเหลืองนะคะ จะเป็นสีเหลืองอ่อนหรือว่านะคะ หรือว่าจะเป็นสีเหลืองกลางๆนะคะ อย่างเช่นสีเหลืองมัสตาร์ดแบบนี้ใส่คู่กันได้ไหมได้เลยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเซตนี้ 990 บาทเซตนี้ 990 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ รหัส 42 รหัส 42 ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ นุ่มก็มีนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนละ100 บาทแถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจะรับเซตนี้นะคะ คุณลูกค้าคะเลือกผ้ารหัส 42 พับผ้าตัดชุดรหัส 42 นะคะ ผ้าไหมที่เลือกใช้จะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบเป็นสีเหลืองเบาๆนะคะ จะเป็นสีเหลืองเฉดนี้เลยคุณลูกค้าคะสีเหลืองรวงผึ้งสวยไหมคะ สีเหลืองรวงผึ้งสวยไหมคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย จะรับเซตนี้ชอบใส่เสื้อที่เป็นเฉดสีเบาๆเลือกผ้าเลือกผ้าสีพื้น เลือกผ้าไหมสังเคราะห์ทองเครื่องสามตะกอเป็นสีเหลืองรวงผึ้งได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ราคาชุด1 990 บาท ราคา 1 ชุดวันนี้ 990 บาท สามารถตัดชุดไทยได้ 1 ชุดเลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ ของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้กับพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ค่ะสั่งซื้อผ้าตัดชุด 990 บาทนุ่งก็มีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายราคาผืนละ 100 บาทแถมให้ฟรี1ผืนหรือว่าคุณลูกค้าสนใจนะคะ สั่งซื้อสั่งทำเป็นของที่ระลึก งานบุญกฐิน งานบวชของรับไหว้งานแต่งของชำร่วยงานแต่งสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สั่งซื้อสั่งทำ30 ผืน 50 ผืนขึ้นไป โลโก้ตรงนี้เดี๋ยวทำให้ข้อความให้ฟรี อย่างเช่นคุณลูกค้าบอกว่าของที่ระลึกบุญกฐินแล้วก็ใส่รายละเอียด ข้อความสูงสุดได้ถึง 4 บรรทัดนะคะ สั่งซื้อ 30 ผืน 50 ผืน ราคานะผืนละ 90 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาผืนละ 90 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ